ในจับมาละครหลายเรื่องเลยช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางช่องค่ะที่ให้โอกาสเราได้เอ่อแสดงในหลาย ๆ บทบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็มีสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดอยู่ค่ะอ่าระยะเวลาพิมยังไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้จริง ๆ ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของผู้จัดการที่ดูให้ค่ะ ก็เรื่องทาบทามเนี่ยพิมเชื่อว่านักแสดงทุกคนเอ่อก็ก็น่าจะมีหลาย ๆ คนสนใจอยู่แล้วด้วยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่พิมคนเดียวเนาะที่มีหลาย ๆ คนที่ผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในในตอนนี้เนี่ยพิมยังมีสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดค่ะแล้วก็ทำงานอยู่ตรงช่องเจ็ดให้เต็มที่ก่อนค่ะ
อย่าง มันยังมีอยู่ในหัวเราไหม
อ่าพิมว่าอันเนี้ยเนี่ยมันมันถามว่ามันมีไหมพิมว่ามันก็อยู่ในการตัดสินใจอยู่นะคะก็คือเราก็มีคิดแหละเพราะว่ามันเอ่อมันก็ไม่ตอนนี้มันมีหลายทางเนาะในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ยังไงเราก็ไม่ลืมเนาะเพราะว่าช่องเจ็ดคือเป็นที่ที่แบบว่าให้โอกาสเราแล้วเราก็โตมาจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แฟนคลับแล้วหลายๆคนทีมงานทุกคนก็ได้เห็นแล้วแหละว่าเราทำงานของเราเต็มที่ที่สุดไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราไม่ทำงานร้อยแบบเกินร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมณณปัจจุบันพิมว่าทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละว่าเอ่อช่องทางมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าณตอนนี้เรามองที่ปัจจุบันว่าเออหนูอยู่ที่ช่องเจ็ดแล้วเราก็มีผลงานที่ที่กำลัง on air อยู่เนาะแล้วก็ทำโปรโมทแล้วก็ทำงานถ้าเกิดมีงานที่เข้ามาหรืออะไรเนี่ยเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดของเราค่ะค่ะเพราะว่าหนูโตมาจากที่นี่ค่ะแล้วก็ผู้ผู้ใหญ่ก็คือให้โอกาสหนูมาตั้งแต่เด็กก็คือเป็นเป็นที่ที่ทำให้หนูแบบมีที่รู้จักเนาะยังไงเป็นตรงนี้มันก็ไม่ลืมอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดใครจะมองว่าเออหน้าเราเป็นช่องเจ็ดแน่นอนค่ะหนูโตจากที่นี่ใช่ค่ะ
หัวใจบ้างค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็เหมือนเดิมค่ะ
เออ
โสดค่ะ
โสด
ปกติแล้วพิมไม่ค่อยไม่ค่อยมองผู้ชายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ตรงสเปคเลยหรืออะไรปกติจะต้องมีการคุยหรือรู้จักก่อนแล้วถึงจะรู้สึกว่าเออคนนี้เรามันใช่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โสดมานานหรือยังคะ
พิมพ์พี่ถามหน่อยสิ
ค่ะ
มันมีข่าวแบบว่าเข้มหัสวีร์ตามเอกตามจีบนางเอกในช่องอยู่คนหนึ่งอ่ะพิมพอจะทราบไหมว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่เราหรือเปล่าคะ
โอ้เรื่องนี้พิมไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าไม่ใช่พิมค่ะ
ใช่พิมพ์ไหมคะ
<laughs> เพราะว่าเข้มเนี่ยพิมจะเจอผ่านๆในช่องเนาะแล้วก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานด้วยกันเลยแต่ว่าเท่าที่พิมได้ยินเรื่องเข้มมาพิมจะได้ยินเฉพาะว่าเขาเป็นเด็กที่น่ารักตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ยินในเรื่องนี้
คือเหมือนตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจีบใครในช่องหรือเปล่าอะไรเหมือนเราแบบรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พิมไม่เคยได้ยินในเรื่องนี้เลยนะคะแต่แต่แต่ว่าถ้าได้ยินว่าเอ้ยละครเขากระแสดีมากนะอะไรเงี้ยพิมก็ติดตามอยู่อืม
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ